การแข่งเรือคลองไม้แดงที่ตำบลดงมูลเหล็กนี้ จึงเป็นเหมือนสนามแก้มือของผู้ที่พ่ายแพ้มาจากการแข่งเรือในงานอุ้มพระดำน้ำ กลายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน
เป็นไงบ้างคะอาจารย์
อืม ข้อมูลก็สมบูรณ์ถูกต้องครบถ้วนอยู่นะ แต่ว่าเสียงเพลงมันดังไปหน่อยไหมก้อย มันก็จะกลบเนื้อหาหรือเรื่องราวที่เราจะนำเสนอ เอ่อ ก้อยแก้เสียงเพลงลดเสียงเพลงให้เบานิดนึงให้ครูนิดนึง
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองไปปรับแก้ดู
เออ แล้วเพื่อนๆกลุ่มอื่นแล้วลูกไปถึงไหนกันแล้ว
ก็มีกลุ่มของนุ่นนะคะทำเรื่องถนนกุดแล้วก็พวกตำนานเมืองค่ะ แล้วก็ของวิทย์ค่ะทำเรื่องบั้งไฟค่ะ
บั้งไฟแล้วพิธีเลี้ยงปีที่ครูบอกทำหรือยัง
เท่าที่หนูรู้น่าจะยังไม่มีค่ะ
อ้าว ก้อยโทรนัดเคลียร์เวลาดูดูเวลาที่ครูว่างแล้วก็โทรนัดเพื่อนๆมาเจอกันหน่อยเนาะกลุ่มอื่นยังไม่มีใครเอามาให้ครูดูเลยนะ
เดี๋ยวหนูจะลองไปบอกพวกนั้นดูค่ะ
ค่ะ โปรเจกต์ก็เกือบโอเคเกือบเรียบร้อยแล้วแล้วปิดเทอมทำอะไรเนี่ยทีนี้
โอ้ยไม่มีเลยค่ะอาจารย์อยู่บ้านเฝ้าร้านให้แม่
อ้าวเป็นเด็กปั๊มเฝ้าร้านไม่เบื่อเหรอคะ
ไม่เบื่อค่ะ <laughs> อยู่เฝ้าร้านสนุกจะตาย
ก้อย ลูกค้าที่ปั๊มอ่ะไม่เห็นเหรอ
เติมอะไรคะ
เก้าห้าเต็มถังครับ
ลานชมดาวเป็นจุดชมวิวที่สามารถชมทัศนียภาพของตัวเมืองเพชรบูรณ์ได้ดีที่สุด บรรยากาศเย็นสบาย ปลอดโปร่ง ชมทิวทัศน์ได้รอบทิศทาง เหมาะแก่การศึกษาดาราศาสตร์
จะไปลานชมดาวเหรอ
และสัมผัสบรรยากาศการฟื้นตัวของป่า
ครับ ก็เลยมาเติมน้ำมันนี่ไง
ด้วยรถคันนี้เนี่ยนะ
ครับ ก็พี่ที่เคยขึ้นไปเขาบอกว่ารถเก๋งก็ขึ้นได้
ไอ้ขึ้นได้อะมันก็ขึ้นได้ แต่เนี่ยมันหน้าฝนนะ ฉันว่าหารถโฟร์วีลขึ้นน่ะจะปลอดภัยกว่าอีก ยิ่งเป็นคนกรุงเทพด้วย ขับรถเก๋งขึ้นน่าจะไม่ถนัด
รู้ได้ไงว่าผมเป็นคนกรุงเทพ
พันสองร้อยบาท คราวหลังอย่าใช้น้ำมันจนหมดถังขนาดนี้ล่ะ เข้าป่าเข้าดอยมันหาเติมยาก
แล้วแถวนี้มีรถโฟร์วีลให้เช่าบ้างไหมอะ
นี่ตำบลดงมูลเหล็ก
แล้ว
ก็ชื่อมันดูเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงจนมีรถให้เช่าก็ล่ะ
อืมก็ดังอยู่นะก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กไงดังออก
ชัดเลย คนกรุงเทพ
อะไรของเขาวะ
ปะ
ไปไหน
ไปหารถโฟร์วีลไง เอาไอ้แก่นี่ขึ้นไปได้ไง อันตราย
เอ้าแล้วคุณไม่เฝ้าร้านเหรอ
บอกแม่แล้วว่าจะพาเพื่อนไปยืมรถนะยาย
เพื่อน เอ้ยคุณ นี่เรายังไม่รู้จักชื่อกันเลยนะ
ฉันชื่อก้อย นายล่ะ เอานะคิดซะว่าช่วยๆกัน ฉันได้ทำอะไรแก้เบื่อ ส่วนนายก็ได้รถไปขับ วินวิน
อ่าอ่าอ่าไปก็ไป
แล้วตกลงชื่ออะไร
นัดชื่อนัด
ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนนัด คนกรุงเทพ
เอ้ยนี่คุณ เมื่อกี้ที่คุณบอกว่าผมเป็นคนกรุงเทพตอนที่พูดถึงก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กอะหมายความว่ายังไงเหรอ
ก็มีแต่คนกรุงเทพนั่นแหละ ที่มาถามหาก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กที่นี่ เพราะว่าสับสนระหว่างก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กในซอยอิสรภาพกับตำบลดงมูลเหล็ก จริงๆแค่ชื่อเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ของขึ้นชื่อที่นี่หรอกนะ เมื่อก่อนกว่าจะได้กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเข้าไปในเมือง ถ้าจะเอากลับมาฝากก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งห่อใบตองมา แทบจะไม่รู้จักก๋วยเตี๋ยวน้ำด้วยซ้ำ คิดดูมันจะเป็นของดีที่นี่ได้ไง
อืมอืมอืมเข้าใจละอ้าวแล้วอย่างนั้นมาที่นี่ต้องกินอะไรอ่ะ
มูลเหล็กแปลว่าอะไรล่ะ
มูลเหล็ก อ๋อขี้เหล็ก ดงขี้เหล็ก งั้นแสดงว่าต้องกินแกงขี้เหล็กใช่ไหม
ใช่แต่ที่นี่เขาไม่กินใบนะเขากินแต่ดอก มีสามแบบนู่นน่ะมีทั้งแบบใส่ใบย่านางใส่หนังควายแล้วก็ใส่กะทิ
อืม มีแบบใส่หนังควายด้วยเหรอคุณ
ใช่อย่างเด็ด เลี้ยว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 ซอยข้างหน้า นายยาย นายยายอยู่บ่ดูหมาให้เบิ้ง เอ้ามาสิรออะไร
อ๋อ
เร็ว นายยาย นายยาย ทำอะไรอยู่
เอ้าน้าเก็บมะม่วงอยู่
เก็บมะม่วงเหรอขอหน่อยได้ไหม
ได้
พอดีเพื่อนหนูอ่ะจะมายืมรถไปตัดหมอกแล้วเขาเอารถเก่งมาหนูกลัวจะขึ้นไม่ถนัดหนูขอยืมรถหน่อยได้ไหม
โอ้ได้
นัดนัดมานี่เร็ว
สวัสดีครับ
อ่าหวัดดีหวัดดี
นี่นัดเพื่อนหนูค่ะมาจากกรุงเทพคนที่จะมายืมรถไปตัดหมอก
อ่า อืมได้ได้อ่าได้ได้ได้รถอยู่ที่บ้าน
รบกวนด้วยครับ ครับผม
อืม
แล้วในห่อนี่อะไรล่ะครับ
อ๋อน้าเก็บมะม่วงมะม่วงแก่พอดี
อ๋อ แต่ว่า นี่มันสุกแล้วไม่ใช่เหรอครับ อืม
อืม
อืม อืม
เป็นไง
อื
สุกหรือดิบ
เปรี้ยวตาปิดเลยดิคุณอื้อหือ ตอนแรกก็สงสัยอยู่นะว่าทำไมถึงเก็บผลสุกมาขาย แต่ว่านี่มันก็ดิบเนี่ย แต่เปลือกมันก็สีเหลืองแล้วนะ
สีทองค่ะ อันนี้เขาเรียกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ส่งออกไปขายจีนนะขายดีมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสีทองเป็นสีมงคล แล้วคนไม่รู้อย่างนายเนี่ยก็จะคิดว่าเป็นมะม่วงสุกใช่ไหมจริงๆอ่ะมันคือมะม่วงดิบ
อืม
ตอนดิบมันก็เป็นสีทองตอนสุกมันก็จะเป็นสีเข้มขึ้นกว่านี้หน่อย
อ๋อ โอ้โหคุณแต่ไม่เห็นต้องปอกมาให้กินกันทั้งลูกแบบนี้ก็ได้นะแค่เล่าให้ฟังนี่ผมก็เชื่อแล้วผมเชื่อคนง่ายอยู่แล้วนะคุณ
แหมก็กลัวไม่เชื่อมันดี
เชื่อแล้วเนี่ยเปรี้ยวขนาดนี้
อืมบอกให้แหละกินให้หมดด้วย
หมดเนี่ยนะ โอ้คุณเปรี้ยวขนาดนี้จะกินหมดได้ไง อืม
ไม่รู้แหละ อืมเอาไปกินในรถด้วยก็ได้
อืม
ไป
ไปเลยเหรอ อืม อืมเปรี้ยว วิวที่นี่สวยดีนะคุณ มองไปทางไหนเนี่ยก็เห็นภูเขาเป็นฉากหลังตลอดเลย
ตรงโน้นน่ะคือเขาที่นายอยากขึ้นไป ถ้านายขึ้นไปแล้วมองลงมาข้างล่างจะเห็นข้างล่างเนี่ยเป็นแสงไฟจุดเล็กๆ อืมว่าแต่ทำไมอยากขึ้นไปล่ะ
ที่ลานชมดาวเหรอ ก็ แค่อยากขึ้นไปเห็นนะคุณ ไปดูรีวิวมาเห็นว่าสวยดี เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะเขาปลูกข้าวกันด้วยเหรอ
อยากรู้จอดดิ จอดเลย ไงเคยเห็นแต่ในจานข้าวหมูแดงอะดิ
อืม ปกติก็เคยเห็นแต่อยู่ในแก้วแช่น้ำไว้นะเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นไร่ต้นหอมจริงๆเนี่ยแหละ
เขาเรียกหอมแบ่ง
หอมแบ่ง
ใช่เพราะว่าเราจะไม่กินทั้งหมดจะแบ่งมันมากินก็เลยเรียกแบบนั้น
อ๋อแบ่งมากินก็เลยเรียกหอมแบ่งเออ ตรงตัวดีนะคุณ แต่ว่าที่นี่นี่ก็มีเรื่องน่าสนใจเยอะเหมือนกันนะ หึ
แอดไลน์ฉันไว้ ไม่มีใครขับรถคนเดียวมาจากกรุงเทพสี่ห้าชั่วโมงก็มาตามรีวิวหรอกนะมีอะไรก็ระบายได้ ไหนๆก็เป็นเพื่อนกันแล้วนี่
อ่า
อืม
โอเค เรียบร้อย
หลวงพ่อทั่ง
งานชาวบ้านนะคุณ เขาเรียกโฟกอาร์ต ไม่ใช่งานช่างฝีมือแต่ก็ปั้นด้วยใจ ปั้นด้วยศรัทธา อาจจะไม่สวยนะแต่ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่นี่น่ะ
อืม นี่แต่ผมว่าสวยนะคุณ อะไรที่ทำด้วยความรักเนี่ยนะผมว่าสวยทั้งนั้นแหละ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมล่ะความรักทำให้โลกสวยงาม
โคตรเฉ่มจะอ้วก
แต่ผมว่าสวยจริงๆนะดูแบบเป็นเอกลักษณ์ดี คุณดูรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของที่นี่เยอะดีนะเรียนสาขาอะไรเหรอ
ฉันเรียนนิเทศน่ะ
อ้าวแล้วทำไมรู้เรื่องที่นี่เยอะจังอ่ะ
ฉันฟังครูแขกมาน่ะครูแขกอะรู้ข้อมูลที่เนี่ยทุกอย่างเลยนะ ใครฟังก็อินทั้งนั้น เนี่ยฉันกับเพื่อนน่ะก็ทำสารคดีส่งเข้าประกวดด้วยนะแต่ไม่ได้หวังรางวัลหรอกแค่อยากเล่าเรื่องบ้านเกิดเฉยๆ
ก้อย
อ้าว ป๋า
ตามหาอยู่พอดีเลย
หาก้อยทำไมเหรอคะ
นี่ไงหลวงพ่อทั่งที่หนูไปฝากเลี่ยมอะตอนนี้เลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยไหม
สวยค่ะ
เนี่ยติดตัวไว้ลูก
ขอโทษที่ค่ะป๋าก้อยลืมขอบคุณนะคะ นัด นี่ป๋าไหนเป็นนายกอบตที่นี่
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นัดเพื่อนก้อยค่ะ
แน่ใจแล้วเป็นเพื่อน คบกันมานานหรือยังเนี่ย
อ๋อเพิ่งรู้จักกันวันนี้เองครับ
ไอ้นี่มาดีกะโหลกนะ
ครับ
เดี๋ยวป๋ารอก้อยอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวก้อยจะไปส่งเพื่อนแล้วจะขอติดรถกลับบ้านไปด้วย
ได้พอดีจะผ่านมาดีเดี๋ยวจะเข้าอบต
ค่ะ
ขออนุญาตลาครับ
อ้าว มองทำไมอ่ะมาช่วยใส่สิ
เออมามา นี่หลวงพ่อทั่งเหรอคุณ
ใช่ ของพ่อน่ะพอดีกรอบมันแตกป่านไหนแกก็เลยเอาไปเลี่ยมให้
อืม เฮ้ยแต่คุณใช้นายกอบตเลี่ยมกรอบพระให้เลยเหรอ
ทำไมอ่ะป่าไหนแกน่ารักจะตาย ไปได้แล้ว ส่งแค่นี้แหละเดี๋ยวป่าไหนรอนาน
โอเคงั้นผมไปแล้วนะ
อะไรอะไร
ป่าคะ เดี๋ยวป่ารอหนูตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูมา นัดเดี๋ยวก่อน ถ้านายขึ้นไปข้างบนน่ะนะตรงเนี้ย คือดงมูลเหล็ก
อ่าฮะ แล้ว
ก็ถ้านายขึ้นไปบนเนี้ย แล้วมองลงมาตรงเนี้ย ไลน์บอกฉันด้วยนะ
ได้ แล้ว ให้ไลน์บอกทำไมอ่ะ
เอาหน้า ไปละ
โอเค เจอกัน
ปะปะ กลับบ้านกันค่ะ
ยายยายหลานเป็นไร
ไม่รู้เป็นไรไม่รู้
<laughs>